นะครับมาเรียนกันต่อนะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกราฟพาราโบลาครั้งที่แล้วเราเขียนนะครับกราฟพาราโบลาที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองนะครับ เนี่ยก็จะมีสองกรณีก็คือ มีทั้ง a มากกว่าศูนย์แล้วก็ a น้อยกว่าศูนย์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยวันสัปดาห์นี้ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนกราฟพาราโบลาเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในรูปของ y นะครับเท่ากับ ax กำลังสองแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือบวกค่า k นะครับค่า k k ตัวเนี้ยเป็นค่าคงตัวนะครับก็คือเป็นตัวเลขปกตินะครับเป็นตัวเลขเฉยๆนะครับไม่ได้มีตัวแปรอะไรนะครับทีนี้เราจะมาเขียนกราฟนะครับเอ่อ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k ในกรณีที่หนึ่งก็คือ a มากกว่าศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันข้อที่หนึ่งเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ โจทย์นะครับก็จะหน้าตาประมาณเนี้ยครับก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งนักเรียนจะสังเกตว่าเห็นไหมค่า k ของเราก็จะเป็นตัวเลขนะครับก็คือบวกขึ้นมาตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยกูต้องกูต้องเลื่อนลงอ่ะโอเค บวกหนึ่งนะครับ อ่ะครั้งที่แล้วนะครับก็คือจะเป็นแบบนี้ก็คือจะไม่มีนะครับไม่มีตัวตัวเลขที่บวกขึ้นมานะครับก็คือจะเป็น x กำลังสองเป็นอะไรไปเลยนะครับอ่ะครั้งนี้ก็จะเป็นบวกหนึ่งด้วยนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่สองนะครับให้นักเรียนหา อ่ะสิ่งนักเรียนสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำนะครับก็คือหาจุดตัดแกน x นะครับหาจุดตัดแกน x อ่ะหาจุด ตัด แกน x นะครับเราจะหาจุดตัดแกน x นะครับให้โดยเราจะให้ y เท่ากับเท่าไหร่ครับให้ y เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับให้ y เท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้เราจะแทน y ด้วยศูนย์นั่นเองนะครับก็จะเป็น จากสมการตัวนี้ใช่ไหมนะครับจากตัวนี้นะเราจะแทน y ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์ เท่ากับ x กำลังสองบวกกับหนึ่งนะครับ x กำลังสองบวกกับหนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็จะย้ายย้ายเลยลูก ย้ายหนึ่งมาเลยนะครับก็จะเป็นย้ายหนึ่งกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลบหนึ่งนะครับเท่ากับ x กำลัง สองนะครับเท่ากับ x กำลังสองอ่ะโอเคนะ อ่ะทีนี้นักเรียนต้องหาจำนวนนะครับจำนวนเต็ม ที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับลบหนึ่งนะครับได้เท่ากับลบหนึ่งอ่ะทีนี้นักเรียนลองมาดูสิว่ามีจำนวนเต็มอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ลบหนึ่งอ่ะครูตีข้างๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูตัวแรกหนึ่งยกกำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับหนึ่งถูกไหม อ่ะ มีอะไรอีก สองยกกำลังสองได้เท่ากับ สี่ สาม ยกกำลังสองได้เท่ากับ เก้า อ่ะ จะเห็นว่าฝั่งบวกเนี่ยไม่มีจำนวนเต็มบวกใดที่ยกกำลังสองได้เท่ากับลบหนึ่งอ่ะทีนี้เราลองมาดูอ่ะขออนุญาตเลื่อนนะครับ ลองมาดูฝั่งที่เป็นเป็นศูนย์กับเป็นลบบ้างนะครับศูนย์กำลังสองได้เท่าไหร่ครับได้ศูนย์อ่ะก็ยังไม่ได้เท่ากับลบหนึ่งนะครับ อ่ะมามาอีกตัวหนึ่งสิลบหนึ่งยกกำลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เท่ากับสี่นักเรียนจะเห็นว่าไม่ว่าจำนวนใดที่ยกกำลังสองแล้วนะครับมันจะเป็นไงลูกมันจะไม่ติดลบเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะไม่สามารถหาจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับลบหนึ่งได้นะครับได้เท่ากับลบหนึ่งได้เพราะฉะนั้นนะครับ ก็คือ กราฟจะเป็นไงลูกกราฟจะตัดแกน x ไหมเราหาไม่ได้อ่ะกราฟจะไม่ตัดแกน x นะครับ กราฟไม่ ตัด แกน x นะครับกราฟจะไม่ตัดแกน x นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถหาคำตอบของสมการได้นะครับโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นอันที่หนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้กราฟไม่ตัดแกน x ต่อมานะครับอ่ะ ต่อมาเราจะหาจุดตัดแกนอะไรครับ อ่ะหาจุดตัดแกน หาจุดตัด แกนอะไรลูกแกน y นะครับแกน y ให้ x เท่ากับศูนย์อ่ะ ถ้าจุดตัดแกน y เราจะให้ x เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะทีนี้ จากสมการของเราอ่ะครูครูขออนุญาตเขียนเนาะ อ่ะเมื่อกี้นี้มันอยู่คนละแผ่นนะครับ อ่ะสมการของเราคือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้อ่ะทีนี้เราจะแทน x เป็นไงลูก เราจะแทน x เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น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 เท่าไหร่เป็นศูนย์นะครับตรงไหนที่เป็น x เราจะแทนเป็นศูนย์หมดเลยก็จะเป็น y เท่ากับศูนย์ตัวนี้เป็น x นะลูกก็แทนด้วยศูนย์ ศูนย์ยกกำลังสองบวกกับหนึ่งนะครับ อ่ะ ศูนย์กำลังสองได้เท่าไหร่เอ่ยศูนย์กำลังสองได้ ศูนย์นะครับอ่ะครูขออนุญาตเขียน y นะศูนย์กำลังสองได้ศูนย์อ่ะบวกกับหนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราได้ค่า y แล้วเพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y ของเราคืออะไรครับ อ่ะ จุด ตัดแกน y ก็คือ คืออะไรอ่ะก็คืออย่างแรกเราต้องเอาค่า x ขึ้นก่อนนะจ๊ะค่า x ของเราเป็นเท่าไหร่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นคู่อันดับก็จะเป็นศูนย์ขึ้นก่อนย้ำว่าต้องเอาค่า x ขึ้นก่อนนะครับ ต้องเอาค่า x ขึ้นก่อนนะครับก็จะเป็นศูนย์ต่อมาตามด้วยค่า y ก็คือหนึ่งนะครับคือตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งอ่ะเราหาจุดตัดแกน x แล้วเราก็หาจุดตัดแกน y ไปแล้วนะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับหาจุดตัดแกน y ต่อมาเนื่องจากว่ามันได้แค่กี่จุดลูก ตอนนี้เรามีอยู่จุดเดียวเพราะว่าจุดตัดแกน x เราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เขียนจุดหรือหาจุดเพิ่มนะครับว่าว่า มันจะต้องมีเยอะกว่านี้นะครับอย่างน้อยเราต้องใช้ห้าจุดเนาะเพราะว่าอันนี้มันน้อยเกินไปเราไม่สามารถเขียนกราฟได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะตีตารางเหมือนเดิมนะครับ ขออภัยเดี๋ยวเราครูตีตารางก่อนนะ ตีตารางชูตีตารางนะครับอ่ะ ทีนี้นักเรียนก็ตีตารางนะครับเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนสมการก่อนเนาะ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ อ่ะของเราอ่ะทีนี้เราก็ตีตารางนะครับ ตีตารางหกคอลัมน์นะครับตีตารางหกคอลัมน์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะก็จะมี x กับ y นะครับ x กับ y เหมือนเดิมนะครับทีนี้ค่าที่เราจะใส่ เข้าไปในตรง x นะครับตรง x นะก็คือกำหนดค่า x เนี่ย ก็คือเราจะเอาค่าเดิมนะครับค่าเดิมก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก ลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับค่าเดิมนะครับโอเคนะ อ่าทีนี้ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราจะหาค่า y นะครับเหมือนเดิม อ่ามีอะไรบ้าง ตัวแรก x เท่ากับอะไรลูกลบสองตัวนี้นะ ลบสองอ่าเราแทนเข้าไปนะครับแทนเข้าไปในตัวนี้ ก็จะเป็น ลบสองทั้งหมดกำลังสองเพราะว่าเราแทนไปใน x แล้วมันยกกำลังสองเราก็แทนเข้าไปนะครับ จากนั้นบวกกับหนึ่งนะครับทันไหม ใจเย็นๆนะครับใจเย็นรู้คือวิชาครูมันสุดท้ายเนาะมันก็แบบ มันอาจจะแบบ เบื่อนิดนึงเพราะมันเย็นแล้วบางคนแบบดูมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเบื่อนิดนึงแต่ว่าใจเย็นๆเนาะครูจะไปช้าๆอ่ะ ลบสองทั้งหมดกำลังสองเพราะว่าแทนเข้าไปตัวนี้นะครับกำลังสองเนาะแล้วก็บวกกันหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เราคิดเลขได้เท่าไหร่ครับ ลบสองทั้งหมดกำลังสองได้สี่นะครับได้สี่แล้วก็บวกกันกับอะไรลูกตัวนี้บวกกันกับหนึ่งนะครับสี่บวกหนึ่งเป็น ห้าอ่าเราได้แล้ว x เป็นลบสอง y เป็นห้านั่นเองนะครับ ได้ไหม อ่ะ ทีนี้ มาดู x ตัวต่อมา x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ x เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะก็จะเป็น ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกกับหนึ่ง ถูกไหมเพราะว่าตัวนี้ กำลังสองนะครับแล้วก็แทนลบหนึ่งลงไปแล้วก็บวกหนึ่งตัวนี้นะครับอ่ะ ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองตัวนี้นะได้เท่ากับหนึ่งนะครับ โอเคไหมตัวนี้ได้เท่ากับหนึ่งนะเดี๋ยวงงอ่ะตัวต่อมาบวกหนึ่งก็คือบวกบวกหนึ่งตัวนี้นะครับคนละตัวกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะได้เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสองอ่ะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสองนะครับ อ่ะตัวต่อมาครูขออนุญาตเลื่อนนะครับมันจะได้เห็นข้างล่างตัวต่อมา x เป็น x เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นศูนย์นะครับ x เป็นศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกันกับหนึ่งนะครับ อาจจะเละเทะนิดหนึ่งนะครับแต่อยากให้เห็นเนาะว่ากระบวนการมันมายังไงนะครับศูนย์กำลังสองได้เท่ากับศูนย์ตัวนี้นะลูกอ่าแล้วก็บวกกันหนึ่งตัวนี้นะครับบวกกันกับหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งอ่าเราได้ละ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งอ่ะตัวต่อมา x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็นหนึ่งบ้างนะครับตัวนี้นะ อ่ะก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกกับหนึ่งถูกไหมตามฟอร์มมันหนึ่งเอา x เป็นหนึ่งก็จะกำลังสองแล้วก็บวกกับหนึ่งนี่นะครับเราได้ตัวนี้นะ อ่ะหนึ่งยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกกันกับหนึ่งตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคไหม อ่ะได้เท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอ่ะเราจะได้เป็นสองนะครับตัวนี้อ่ะตัวสุดท้ายนะครับ x เท่ากับเท่าไหร่สองนะครับ x เท่ากับสอง ก็จะเป็นสองยกกำลังสองแล้วก็บวกกันกับหนึ่ง เละนิดหนึ่งนะครับเละนิดหนึ่งนะ มันอาจจะเละนิดหนึ่งแต่ว่าอยากให้เห็นเนาะ อ่ะสองยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ แล้วก็บวกกับตัวนี้นะครับหนึ่งฟืสเหมือนเดิมอ่ะ สี่บวกหนึ่งเป็น ห้านะครับอ่ะเราก็ใส่ห้าตัวนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยเราจะได้นะครับตารางนะครับตารางก็คืออีกห้าจุดนะครับเพิ่มเข้ามานะครับอ่ะโอเคเราได้จุดแล้ว ทีนี้เราจะเอาจุดทั้งหมดนะครับมาเขียนกราฟนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตหากระดาษกราฟก่อนนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ครูจะ เอากระดาษกราฟมาฟึบอ่ะแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอย่างแรกนะครับ ครูเอากระดาษกราฟมาแล้วอ่ะอย่างแรกเรามาดูตั้งแต่อันแรกเลยนะครับที่เราทำนะครับจุดตัดแกน x จุดตัดแกน x มีไหมจ๊ะ ไม่มีเลยนะจ๊ะแล้วก็ อ่ะอันนี้เนาะเดี๋ยวครูเอารวมกันก่อนแป๊บนึง อ่ะ ต่อมานะครับกระดาษกราฟเราอ่ะทีนี้ เราต้องมาดูในตารางของเราของเราของเรา ของเราว่ามีค่าอะไรบ้างอ่ะ เราจะกำหนดค่า x กับค่า y เขียนลงไปใน กระดาษกราฟเรานะครับอ่ะอันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y ใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูว่า ค่า x ของเราเนี่ยมีสูงสุดเท่าไหร่ครับสูงสุดก็คือสองอ่ะกูทำไงดี เอาเอาเอาไปถึงสามนะครับก็เผื่อไปนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับเผื่อนะครับเผื่อเผื่อเผื่อ เผื่อไปนะจ๊ะ อ่ะ ตาละอ่ะทีนี้ต่ำสุดก็คือลบสองอ่ะครูเอาไปถึงลบสามละกันเผื่อนะครับ ลบสองแล้วก็ลบสามนะครับอ่ะเผื่อนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บค่า y สูงสุดเท่าไหร่ค่า y สูงสุดคือห้าเพราะนั้นครูเอาเผื่อหกแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอ่ะแล้วครูเขียนตัวเลขกำกับ สาม สี่ ห้า หกอ่ะเผื่อไว้นะครับเผื่อหนึ่งนะครับ ต่ำสุดก็คือหนึ่งนั่นเองอ่ะก็ไม่เป็นไรก็มีศูนย์อยู่ข้างล่างไม่เป็นไรนะครับ อ่ะทีนี้เราได้แล้วปุ๊บ เสร็จแล้ว ใช้สีดำดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัด ทีนี้เราก็มาดูนะครับ เราไล่ตั้งแต่แรกนะครับอ่ะ ตั้งแต่แรกที่เราทำไปนะครับ แผ่นแรกก็คือจุดตัดแกนอะไรจุดตัดแกน x นะครับ จุดตัดแกน x เนี่ย เรา เรามีไหม ก็คือมันกราฟมันไม่ตัดแกน x นะครับ กราฟมันไม่ตัดแกน x แสดงว่า ต้องเขียนจุดตัดแกน x ไหมไม่ต้องเขียนนะครับ เราก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ข้ามไปนะครับอ่ะโอเคนะครูเอาออกนะจ๊ะ อ่ะครูก็มาดูจุดตัดแกน y ที่เราหาเอาไว้นะครับ จุดตัดแกน y ที่เราหาไว้มีไหมจ๊ะ มีมันคือมันคือจุดอะไรศูนย์ หนึ่งนะครับอ่ะครูก็มาลงจุดศูนย์ หนึ่งขออนุญาตเลื่อนนะครับครูก็มาลงจุดศูนย์ หนึ่งจุดตัดแกน y ศูนย์ หนึ่งก็คืออยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะจ๊ะจุดตัดแกน y นะจ๊ะอยู่ตรงนี้จุดตัดแกน y ก็อยู่บนแกน y นะลูก อ่ะโอเคนะครับอ่ะตัวต่อมาจุดตัดแกน x แล้วจุดตัดแกน y ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นตารางห้าตัวที่เราเขียนเอาไว้นะครับขออนุญาตมันมันโดดเด้งนิดนึงอ่ะ ตารางห้าตัวที่เราเขียนเอาไว้อ่ะเริ่มจากจุดแรกนะครับ x เป็นลบสอง y เป็นห้า x เป็นลบสอง y เป็นห้าอยู่นี่เลยนะครับ x เป็นลบสอง y เป็น ห้านะครับอ่ะขอจุดตรงนี้ต่อมา x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสองอยู่ตรงนี้นะครับ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสองเห็นไหม ต่อมา x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งนะครับอ่ะเราซ้ำแล้วใช่ไหม x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับก็ข้ามมา x เป็นหนึ่ง y เป็นสองนะครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นสองอยู่นี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นสองตัวต่อมา x เป็นสอง y เป็นห้า x เป็นสอง y เป็นห้านี่อยู่นี่นะครับ x เป็นสอง y เป็นห้าอ่ะเราจะได้กราฟลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราได้โครงกราฟแล้วเรามาลากเส้นนะครับเราได้จุดละ อ่ะเราค่อยๆลากนะครับ อืม อ่าเราจะได้กราฟแบบนี้นะครับอ่ะ กราฟเราก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งนั่นเองเป็นกราฟตัวนี้นะครับอ่ะ นะครับเห็นไหมว่าจุดตัดที่เราคำนวณไว้มันก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคนะ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็กราฟมันจะตัดแกน x ไหมที่เราคำนวณไม่ตัดเห็นไหมมันจะไม่แตะแกน x เลยนะครับมันก็จะกราฟออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในข้อที่สองเนาะอ่ะหายใจลดต้นคอพักกันเนาะสักนิดนึงอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองก็อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนจืด ข้อที่สองนะจ๊ะ อ่ะทีนี้นะครับ ข้อที่สองอ่ะนักเรียนจะสังเกตว่า ด้านหน้ามันมีสัมประสิทธิ์เพิ่มมาอีกแหละเห็นไหมเมื่อกี้นี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นสองนะครับแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกสอง อ่ะแต่ว่าไม่ต้องไปซีไม่ต้องไปซีเรียสนะลูก ตัวเลขมันจะเป็นอะไรนะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับหาจุดตัดแกนอะไรลูก อ่ะขออภัยเขียนข้อสองก่อนได้จ้ะ ขั้นตอนแรกหาจุดตัดลาย จุดตัดแกน x เหมือนเดิมนะครับจุดตัดแกน x อ่ะ ให้ y เท่ากับเท่าไหร่ลูก ให้ y เท่ากับศูนย์นะครับให้ y เท่ากับศูนย์นะจ๊ะ อ่ะก็จะเป็นอันนี้เป็น y แล้วก็เป็นศูนย์เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกกับ สองแบบนี้นะจ๊ะ เห็นไหมได้ไหม อ่ะทีนี้เราย้ายเราย้ายสองไปเป็นลบสองเท่ากับ สอง x กำลังสอง ทันไหมจากบวกย้ายไปเป็นลบนะจ๊ะ อ่ะจากนั้นย้ายอะไรอยู่ย้ายอะไรย้ายสองตัวนี้ใช่ไหมที่มันคูณอยู่คูณอยู่ย้ายไปหารจ้านี่แบบนี้นะจ๊ะหาย้ายไปหารก็จะเป็น ตัวนี้นะครับลบสองหารด้วยสองเท่ากับ x กำลังสองอ่ะทีนี้นักเรียนหารกันหารตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับลบสองหารด้วยสองอ่ะนักเรียนก็ตัดกันธรรมดานะครับตัดกัน ตัดกันแบบปกติสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองอ่ะ ด้านบนเหลือหนึ่งด้านล่างเหลือหนึ่งก็หนึ่งหารหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะจ๊ะได้หนึ่งอ่ะแล้วติดลบไหมติดลบด้วยอ่ะ เท่ากับ x กำลังสองอ่ะโอเคไหม อ่ะมันจะได้ x กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งนักเรียนก็มาทำเหมือนเดิมนะครับค่อยๆหาจำนวนเต็มที่มันยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับลบหนึ่งอ่ะครูเริ่มจากศูนย์ละกันศูนย์กำลังสองได้เท่ากับ ศูนย์โอ้ยังไม่ได้ลบหนึ่งอ่ะหนึ่งยกกำลังสองได้เท่าไหร่ ได้หนึ่ง สองยกกำลังสองได้เท่ากับ สี่ สามยกกำลังสองได้เท่ากับเก้าโอ้โหมันไม่ได้ลบหนึ่งแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะไม่เป็นไรมาดูฝั่งลบบ้างนะครับมาดูฝั่งลบบ้าง ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งโอ้ไม่ได้ลบหนึ่งเลยอ่ะ ลบสองกำลังสองได้เท่ากับ สี่ลบขออภัยลบสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับลบสามกำลังสองได้เท่ากับ เก้าโอ้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลูกมันไม่มันไม่ได้นักเรียนจะเห็นว่าเอาจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเต็มลบเต็มบวกเต็มศูนย์อะไรมายกกำลังสองแล้วนะครับมันก็ไม่เท่ากับลบหนึ่งแสดงว่าจุดตัดแกน x ของกราฟเส้นนี้มีไหมจ๊ะอ่าเราหาคำตอบไม่ได้นะครับก็คือกราฟจะไม่ตัดอะไรลูก กราฟไม่ ตัดแกนแกนอะไรลูก แกน x นั่นเองเพราะเราหาคำตอบไม่ได้นะจ๊ะโอเคนะครับ ได้ไหมครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะอ่ะโอเคนะครับไม่มีนะอ่ะขั้นตอนต่อมาเราหาจุดตัดแกนอะไรลูกขอขออนุญาตเขียนโจทย์ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลืมโจทย์ อ่ะหาจุดตัด หาจุดตัด แกน y นะครับให้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ ให้ x เท่ากับศูนย์นะครับ x เท่ากับศูนย์นะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะให้ x เท่ากับศูนย์อ่ะตัวไหนที่เป็น x เราจะแทนด้วยศูนย์อ่ะ y เขียนมาก่อน y นะครับเท่ากับ สอง ตัวนี้เป็น x นะจ๊ะแล้วก็แทนด้วยศูนย์ยกกำลังสองนะจ๊ะแล้วก็บวกกันกับ สอง คือตัวนี้นะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ อ่ะทีนี้เราก็คิดเลขจาก y เท่ากับ สอง อันนี้ศูนย์ยกกำลังสองได้เท่ากับ ศูนย์ถูกไหมตัวนี้นะศูนย์ยกกำลังสองได้กับศูนย์ บวกกันกับสอง ทันไหมครับ อ่ะต่อมา y เท่ากับ สองคูณศูนย์เป็นตัวนี้นะครับสองคูณศูนย์เป็นศูนย์บวกกันกับ สอง นะบวกกันกับสองอ่ะ y เท่ากับศูนย์บวกสองเป็น สองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้จุดตัดแกน y นะครับเราจะได้จุดตัดแกน y นะจ๊ะ เราจะได้จุดตัดแกน y อ่ะก็คืออะไร อ่ะจุดตัดอ่ะครูขออนุญาตเขียนนิดนึงจุดตัดแกน y คือโอ้โหลายมือสวยมากรีบเขียนนะจ๊ะ <laughs> ก็ลายมือก็แบบไม่รู้อ่านออกหรือเปล่าลูกแต่ว่าก็น่าจะพออ่านได้ลูกอ่ะไม่เป็นไรนะครับ อ่ะจุดตัดแกน y คืออะไรอ่ะเราต้องเอาค่า x ขึ้นก่อนนะครับเราเขียนคู่ดับเอาค่า x ขึ้นก่อนค่า x ของเราก็คือศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์ค่า y ของเราเป็นสองแล้วก็ใส่สองนะครับแบบนี้เราจะได้จุดตัดแกน y คือศูนย์ สองนั่นเองนะครับอ่ะหาจุดตัดแกน x แล้วหาจุดตัดแกน y ต่อมาเราหาจุด หาจุดเพิ่มอีกกี่จุดห้าจุดนะครับห้าจุดอ่ะ หาจุดเพิ่มอีกห้าจุดนะจ๊ะเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนโจทย์ก่อนนะเดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลืมนะครับ อ่ะ x กำลังสอง บวกกับสองอ่ะเราก็ตีตารางหกคอลัมน์เหมือนเดิมนะจ๊ะ เด็กๆอ่านี่ตีตารางหกคอลัมน์ อ่ะ อันนี้เป็น x อันนี้เป็น y อ่ะทีนี้เรากำหนดค่า x เหมือนเดิมจ้ะ ค่า x เหมือนเดิมคือเท่าไหร่ลูก ก็คือเป็นลบสองลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะจ๊ะเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับทีนี้เราก็มาคิดขออนุญาตใช้ปากกาสีแดงดีกว่าเราจะได้เห็นชัด อ่ะทีนี้นะครับเหมือนเดิม x ตัวแรกลูก x เท่ากับลบสองอ่ะเราจะได้อะไร ก็จะเป็นสอง สองคือตัวนี้นะจ๊ะเขียนมาก่อน คูณกันกับสองลบสองนะครับเพราะเราแทน x โดยลบสองยกกำลังสองเพราะว่า x ยกกำลังสองนะครับแล้วก็บวกกันกับสองตัวนี้เห็นไหมนี่สองตัวนี้ก็คือสองตัวนี้ ส่วน x เราแทนด้วยลบสองนี่ตัวนี้นะครับแทน x x ก็คือตัวนี้เราก็แทนด้วยลบสองแล้วก็นี่บวกสองอ่ะโอเคนะ อ่ะจากนั้นได้เท่าไหร่ ตัวหน้าสองเขียนมาก่อนนะจ๊ะสองตัวนี้ อันนี้ลบสองยกกำลังสองได้เท่ากับ สี่นะจ๊ะตัวนี้ได้ตัวนี้นะจ๊ะ นี่ นะจ๊ะอ่ะต่อมาบวกกับตัวนี้ ก็คือสองนะครับ เห็นไหม มันดูมันดูซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มก็คิดเลขนะครับคิดเลขขออนุญาตเลื่อนชื่อ อ่ะสองคูณสี่เป็นแปดนะครับแปดบวกสองเป็นสิบนะจ๊ะตัวแรกจะได้สิบพอดีเป๊ะเลยนะครับอ่ะตัวต่อมา x เป็นเท่าไหร่ อ่ะ x เป็นลบสองขออภัย x เป็นลบสอง y เป็นสิบอย่าลืมมาใส่นะจ๊ะตัวต่อมา x เป็นเท่าไหร่ลบหนึ่งอ่ะลบหนึ่ง ก็จะเป็นสองคูณกับลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวกกับสองฟอร์มเดิมลูกแต่เปลี่ยนตรงนี้เป็นลบหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะโอเค ทีนี้ สองตัวแรกเหมือนเดิมฟืดตัวนี้นะจ๊ะลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองได้เท่าไหร่ ครูเขียนวงเล็บมาลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองได้หนึ่งนะจ๊ะอ่ะโอเคนะ ต่อมาสองเขียนมาก่อนบวกสองก็เขียนบวกสองมาเหมือนเดิมนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะทีนี้เราก็มาคิดเลข ตัวนี้นะจ๊ะสองคูณหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่อ่ะเราได้แหละ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสี่นะจ๊ะ เหมือนเดิมอ่ะขออนุญาตเลื่อนฟู ต่อมา x เป็น x เป็นศูนย์ ก็จะเป็นสองคูณกับศูนย์ยกกำลังสองแล้วก็บวกกันกับสองนะครับอ่ะเหมือนเดิมครับ อ่ะสองตัวนี้ก็คือสองตัวนี้นะจ๊ะอ่ะ คูณศูนย์ยกกำลังสองได้เท่ากับ ศูนย์ยกกำลังสองได้เท่ากับศูนย์ อ่ะแล้วก็บวกกันกับอะไร บวกกับสองก็คือตัวนี้นะครับอ่ะได้เท่าไหร่ สองคูณศูนย์ ได้ศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็น สองนะครับอ่ะ x เป็นศูนย์ y เป็นสองนี่ตัวนี้นะครับได้สอง อ่ะตัวต่อมามันจะเลื่อนขึ้นไปอีกอ่ะ x ได้เท่ากับ x เท่ากับหนึ่งอ่ะก็แทนลงไปสอง คูณหนึ่งกำลังสองแล้วก็บวกกันกับสองนะครับอ่ะตัวนี้นะ อืม อ่ะสองคือสองตัวนี้ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งอ่าก็คือตัวนี้นะจ๊ะหนึ่งกำลังสองบวกกันกับ สองนี่ตัวนี้นะครับบวกกันกับสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง แล้วก็มาบวกอันนี้นะสองคูณหนึ่งเป็นสองบวกสองเป็น สี่อ่ะเพราะฉะนั้น x เป็นหนึ่ง y เป็น สี่ทันไหม อ่ะนะครับอ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย x เป็นเท่าไหร่ x เป็นสองนะครับอ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตเลื่อนนะครับเดี๋ยวไม่เห็น x เท่ากับสองนะครับ ก็จะเป็นสองคูณกับสองยกกำลังสอง แล้วก็บวกกับสองเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ตัวนี้ก็คือ สอง สองยกกำลังสองตัวนี้ได้เท่ากับ สี่ตัวนี้นะ แล้วก็บวกกันกับ สองตัวนี้นะครับ สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบอ่ะเพราะฉะนั้น x เป็นสอง y เป็นสิบอ่ะเรียบร้อย เราได้ตารางแล้ว เราได้จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y แล้วก็ได้ตารางอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันนะจ๊ะ เขียนกัน เขียนกันอ่ะทีนี้เราตารางตารางกระดาษกราฟมา เลื่อนจะได้เห็นชัดนะครับ โอเคไหม อ่ะทีนี้ จุดตัด จุดจุดเขียนอ่ะแล้วก็เขียนแกน x กับแกน y อ่ะทีนี้มาดูค่า x ค่า x สูงสุดเหมือนเดิมก็คือสองแต่ ครูจะเผื่อไปถึงเท่าไหร่ เผื่อไปถึงสามละกันอ่ะ ก็จะเป็นอ่ะครูเว้นครูเว้นแบบนี้เลย เอาแบบไหนดีอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะครูเขียน อ่ะโอเคนะครับ x สูงสุดก็คือสองแต่ครูเผื่อสามอ่ะ x ต่ำสุดคือลบสองอ่ะครูเอาเผื่อลบถึงลบสาม ลบหนึ่งลบสองแล้วก็ลบ สามตัวน้อยๆนิดหนึ่งนะจ๊ะอ่ะต่อมา y ค่า y สูงสุดก็คือสิบถูกไหม ต่อมาค่า y สูงสุดก็คือสิบอ่ะทีนี้มันถ้านักเรียนเจอปัญหาแบบครูก็คือเป็นแบบว่าเส้นตารางมันน้อยแบบนี้นะจ๊ะครูก็เอาทีละสองเลยอ่ะ ก็จะเป็นสอง สี่ หก แปด สิบอ่ะครูเอาถึงสิบสองแล้วกันอ่ะจะได้จะได้ชัดอ่านี่ นะครับ ต่ำสุดก็คือสองอ่ะไม่เป็นไรนี่แล้วก็มีศูนย์โอเคได้ละ เราได้ครบทุกตัวละอ่ะทีนี้เราจะมาลงจุดนะครับ ขออนุญาตใช้ปากกาดำแล้วกันลงจุด อ่ะอย่างแรกเราจะเอาจุดตัดแกนอะไรลูก เอาจุดตัดแกน x ก่อนนะครับอ่ะ เรากลับมาที่จุดตัดแกน x ของเราจุดตัดแกน x มีไหมจ๊ะ มีไหม อ่าที่เราหาไว้ก็คือกราฟจะตัดแกน x ไหมไม่ตัดแกน x เพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไปก็คือไม่มีก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขียนนะลูกอ่ะต่อมากราฟจุดหา อ่ะจุดตัดแกน y มีไหมจ๊ะมีมันคืออะไร ศูนย์อะไรศูนย์ สองอ่ะเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะศูนย์ สอง x เป็นศูนย์ y เป็นสองอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้จ้า x เป็นศูนย์ y เป็นสองนะจ๊ะเห็นไหม อ่ะโอเคแล้วก็เขียนลงไปนะจ๊ะ อ่ะตัวต่อมาตารางนะครับตาราง ตารางอีกห้าจุดเพราะว่าเราใช้จุดตัดแกน x กับจุดแกน y แล้วมันเขียนแล้วอืมกราฟมันไม่ได้มันมีจุดเดียวนะมันลากเส้นไม่ได้เนอะมันก็มีแค่จุดเดียวอ่ะทีนี้ เราจะ เขียนเพิ่มอ่ะนี่อีกห้าจุด x เป็นลบสอง y เป็นสิบใจเย็นนะ x เป็นลบสอง y เป็นสิบนี่อยู่นี่ x เป็นลบสอง y เป็นสิบอ่ะเราได้ละ ต่อมา x เป็นลบหนึ่งอันนี้ไปละ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสี่ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสี่ นี่อ่ะ ตัวต่อมา x เป็นศูนย์ y เป็นสองอ่ะซ้ำไหมซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราเขียนไปแล้วอ่ะตัวต่อมา x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่ อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวต่อมา x เป็นสอง y เป็นสิบ x เป็นสอง y เป็นสิบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับอ่ะเราจะได้ จุดแล้วห้า ห้าจุดเราก็ลากเส้นผ่านจุดห้าจุดนี้เป็นเส้นโค้งๆนะครับย้ำว่าก้นของพาราโบลาจะต้องเป็นรูปตัว U นะจ๊ะ รูปตัว U แบบนี้นะจ๊ะอ่ะเราจะได้ปากกาประมาณนี้ ก็กราฟนี้ก็คือเขียนกำกับไว้ด้วยก็คือ y เท่ากับสอง x กำลังสองแล้วก็บวกกันกับสองนั่นเองนะครับเราจะได้กราฟแบบนี้ออกมานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ก็เสร็จไปแล้ว